เนื้อหอยลายหวานๆนะครับเข้ากับน้ำพริกเผาได้อย่างดีครับรสชาติที่เราคุ้นเคยจะเสิร์ฟมาในลักษณะของจานฟิวชั่นพาสต้านะครับวันนี้เราจะทำลิงกุนี่หอยลายผัดน้ำพริกเผาครับ สำหรับเส้นลินกุนี่นะครับของ Agnesi จำง่ายๆครับลินกุนี่เบอร์ 10 ครับใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente อยู่ที่ 7 นาทีนะครับหรือว่าใครชอบนุ่มๆก็ต้มไปได้เลยครับ 9 นาทีครับน้ำเดือดใส่เกลือใส่เส้นได้เลยครับ ผ่านไปสัก 5 นาทีนะครับเหลืออีก 2 นาทีเราเริ่มปรุงกันได้เลยครับ ในกระทะนะครับผมจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ กระเทียมพริกจินดาซอยใบมะกรูดฉีกนะครับ พอกลิ่นหอมนะครับใส่น้ำพริกเผาตามลงไปครับพร้อมด้วยส่วนประกอบของเนย น้ำต้มเส้นเล็กน้อยครับ ปรุงรสด้วยเกลือ วันนี้เราใช้รสชาติของน้ำพริกเผาหอมด้วยใบมะกรูดแบบไทยๆนะครับแต่พลจะใช้เครื่องปรุงแบบฝรั่งนะครับจะใช้น้ำมันมะกอกแล้วก็ปรุงให้เค็มด้วยเกลือไม่ได้ใส่น้ำปลาแต่ถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากจะปรับเป็นน้ำปลาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราใช้หอยลายแบบที่ต้มสุกมาแล้วนะครับเนื้อล้วนๆเลยครับใส่ตามลงไปนะครับเส้นลินกุนี่ของเราครบ7 นาทีแล้วใส่ตามลงไปเลยครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ ปิดไฟได้เลยครับสุดท้ายนะครับผมเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยเล็กน้อยครับกลิ่นของน้ำพริกเผาแล้วก็เนยเนี่ยครับเข้ากันได้อย่างดีทีเดียวพร้อมลงจานแล้วครับ เห็นไหมครับว่าพาสต้าเนี่ยเข้ากับอาหารได้ทุกรูปแบบจริงๆและนี่ก็คือลิงกุนี่หอยลายผัดน้ำพริกเผาครับ